สวัสดีค่ะ พบกับแม่นางทองกวาวนะคะ วันนี้เราก็มาปลูกข้าวกันนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดข้าวเนี่ยใส่เข้าไปในกระเป๋าของเรานะคะ ถือคนละหนึ่งกระเป๋า แล้วก็ผู้ชายนะคะเขาก็จะเป็นคนขุดหลุมนะคะ ส่วนผู้หญิงเขาก็เป็นคน หยอดเมล็ดนะคะ ก็จะหยอดเป็นหลุมๆ ความห่างก็ประมาณหนึ่งคืบนะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็จะจะหยอดพร้อมกับปุ๋ยเลยนะคะ ปกติเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยก็ได้นะคะ มันก็สามารถที่จะโตได้ แต่ปีนี้เนี่ยก็เป็นปีแรกนะคะ ที่เรา จะใช้ปุ๋ยนะคะ วันนี้ก็มากันหลายคนนะคะ เป็นสิบเลยนะ ฝั่งนู้นเขาก็ไม่รอเราเลยนะ เคล็ดลับในการปลูกข้าวเนี่ย ก่อนที่เราจะปลูกข้าวนะคะ เราก็ต้องเรียกขวัญข้าวก่อนนะคะ ทำแบบนี้นะ อ่า เราเราก็หว่านเมล็ดข้าวหยอดไปตามหลุมของมันนะคะ แล้วก็เราก็พูดว่า ขวัญเอ้ยขวัญมามาทั้งต้นดีมาทั้งกอใหญ่มาทั้งดอกงาม แล้วก็มาทั้งเอ่อเมล็ดดีไม่ไม่มีฝ่อนะคะ ก็ให้เราท่องแบบนี้นะคะ
ไกลด้วยเลย
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะขวัญเอ้ยขวัญมามาทั้งต้นดีมาทั้งกอใหญ่มาทั้งดอกงาม แล้วก็มาทั้งเมล็ดดีไม่มีฝ่อนะคะ ทุกคน แล้วก็ให้เราเนี่ยทำใจ ให้ใสๆแล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆนะคะ เวลาที่เขาขุดหลุมเนี่ยเขาทำเป็นแถวนะคะ ก็หย่อนเมล็ดเข้าไป เออหลายเมล็ดนะคะ เพราะว่าเขาก็ แบ่งให้นกให้ให้นกให้กากินด้วยนะ ที่เหลือแล้วก็ ให้มันขึ้น เท่าก็เท่าที่มันจะเหลือนะ ก็คนนี้เป็นเจ้าของสวนนะคะ ชื่ออะไรคะพี่
ปอแค่ปอแค่ โอ้เราจะหลุดพอดี
大概我靠，你把出去出院的啥？
มุตสักญาเกนะพนมา
嗯，那个。
ตะพิตมานะมาตานาโดมา อิฮลาปะนะเกทุตาเอโล โปโปนะมานะทุนสิกอ
เนี่ยละบอกบนบนเนี่ย เยอะแต่ก็หนาวขึ้นเลย
我就出了吧，哎，大妈我把
นี่นี่ นี่มันก็นอดูซอ
ตำรวจป้าคืนนั้นก็มาแล้วคือแล้วชาวบ้านนะ
我不是问书啊，不是妈了，我怕老可累了也。
บ้าเหตุนอนนั่งแบบ ช่วยอ่ะ
我也发把电话给他去，我去鬼。
ในกว่าคีโลเนี่ยด้วยแบบแบบโอ้ยมัน
那个。
我说不起啊啊！
啊，来那来是咋的？啊，这个老娘你了吧？
คลีเนี่ยพาลุยแต่เจแต่
啊，我留呢，还得炒白吧，啊，炒起得了。
โทษเลมาจะเกชอเกโอ้ย
啊，来了。
来。来一个。
อี ช่วยหน่อย
我。
เอาให้หมดเลยนะ ก็การปลูกข้าวแบบนี้นะคะ ข้อดีของเขาก็คือว่า เออไม่ต้องรดน้ำนะ จริงๆแล้วไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะคะ แต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีที่เราทดลองนะคะ ปีแรกที่เราจะใส่ปุ๋ยนะ สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ต้องรดน้ำแล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้นะ เพราะว่าข้าวเนี่ยเขาก็ดินมันก็ดีอยู่แล้ว ข้าวก็เจริญงอกงาม กินเป็น ปีสองปีก็กินไม่หมดนะทุกคน ข้าวสายพันธุ์นี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวเมล็ดกลมๆนะคะ ก็เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ข้าวดอยนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะมีความ ทนทานเติบโตไวแตกกอได้ดีนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์พี่คนนี้นะ พี่คะชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเป็ด
บ้านอ่าบ้านอยู่ไหนคะ
มาอยู่คอดอู
ค่ะ ยิน
กว่ามัดไป
อัตพลายานะ
เออเออปลาปลา
พลาเลย
เลยชดเออปลาปลา
多了我这边的，
นั่นแหละจ้ะ
我多记得完呢。
给给给给。
那突然的了，啊，
จริงเหรอ
那除了三个的，
那么你来来一个。
那不是了。
คาถาปลูกข้าวให้เจริญงอกงาม แล้วก็ต้นใหญ่ ต้นต้นสูงกอใหญ่เอ่อดอกดอกงาม แล้วก็เมล็ดข้าวก็ดีไม่มีฝ่อนะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้กลบนะคะ ทุกคนปลูกข้าวที่นี่เขาไม่กลบนะ แต่พอเดินเหยียบไปเหยียบมานะ ข้าวมันก็จมไปเองนะคะ
给他拍破嘞，你说我给他说，那给他那去。
เนี่ยดูที่บ้าน รถถูกนะ ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เดี๋ยวมันเลยนะ น่าเลยมุย
กว่าแล้วน้ำมวยกาอ่ะเปื้อนเนี่ยตัดคาปูนี่จะหรอ
กว่าเลือกไปจื้ออะไรเล็กต่อก็
ลาเราแจ๊กแจ๊กอ่ะ ค่ะมาแล้วไปคุย
แล้วก็เลยมองหาหลุมไม่ค่อยเจอแล้วนะ มันกลบไป ขวัญเอ้ยขวัญมามาทั้งต้นมาทั้งต้นสูงมาทั้งกอใหญ่มาทั้งดอกงามมาทั้งเมล็ดดีไม่มีฝ่อนะ สาธุ ตอนนี้เราก็อ่าเราก็ปลูกข้าวเสร็จแล้วนะคะ อ่าแถบนี้เขาจะไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ เมื่อเช้าแถบเมื่อเช้าเขาตรงนู่นเขาใส่ปุ๋ยนะแต่ตรงนี้เขาไม่ใส่ปุ๋ย อันนี้ ฝั่งนี้เขาไม่ใส่ปุ๋ยเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะทุกคนที่เราแนะนำไปนะ ท่องคาถานี้ก่อนที่จะปลูกข้าวและระหว่างปลูกข้าวนะคะ ก็คาถานี้ก็แล้วแต่นะคะว่าใครจะท่องกี่รอบ หนึ่งรอบหรือจะเป็นร้อยรอบก็ได้นะแล้วแต่สะดวกนะคะก็รับรองว่า ข้าวที่ได้เนี่ยกินทั้งปีก็ไม่หมดบางคนเนี่ยกิน สองสาม ปีเลยนะคะทุกคนปลูกครั้งเดียวกินได้ สองสาม ปีเลยนะ ก็ต้องบอกว่าข้าวเนี่ยเป็นพืชมหัศจรรย์นะคะที่เขาให้ที่เขาเนี่ยให้ผลผลิตสูงมากนะหนึ่งเมล็ดเนี่ยสามารถที่จะให้ผลผลิตได้เป็นหมื่นๆเมล็ดเลยนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเอามา หยอดเมล็ดใส่หลุมนะมันก็ขึ้นสามารถที่จะขึ้นเองได้ตามธรรมชาติของมันนะ ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรใดๆเลยนะคะ เป็นไร่เลยนะคะ เกินไร่แล้วนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะและสามารถพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ